สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล เช้านี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเก็บไม้ฟืนกันครับ สำหรับแหล่งไม้ฟืนของผมนั้นจะไม่ไกลจากตัวบ้านขับรถออกไปเพียงไม่กี่ ร้อยเมตรก็ถึงแล้ว ในส่วน ที่เขาไปทิ้งไม้ฟืนนั้นจะเป็นแหล่งทิ้งของเทศบาล จะไม่ใช่ที่ทิ้งขยะหรือว่าแหล่งเสื่อมโทรมต่างๆ แหล่งเสื่อมโทรมหรือว่าที่ทิ้งขยะนั้นในจังหวัดของผมจะไม่มี จะสะอาด เพราะเป็นแหล่งพื้นที่นำร่องของ การท่องเที่ยว แต่ในส่วนที่ผมไปเก็บนี้จะไม่ใช่ แหล่งที่ทิ้งขยะ เพราะว่า เป็นแหล่งที่ทิ้งเศษวัสดุ วันหนึ่งได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทอ๋อ
ครับ
แล้วทำทั้งวันไหมครับ
ไม่ทั้งวันครับผม
อืม ทำไมไม่ทำทั้งวันนะครับ
ร้อน
อ๋อ การไปเก็บไม้ฟืนครั้งนี้ผมก็ได้เจอเพื่อนๆ และได้พูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือ งานและอาชีพต่างๆ แล้วแต่คนที่จะทำกัน ในส่วนของผมนั้น จะไม่ใช่ว่าเป็นเหนื่อยหรือว่าความลำบากเลย ไม้ฟืนที่ผมหามาได้นั้นผมจะแยกเป็น ไม้ ชั้นดี ดีเลิศ ดีปานกลางและไม่ดีเลย ไม้ดีเลิศก็คือเป็นไม้ประเภทที่ว่ายังใช้งานได้สามารถเรานำไปก่อสร้าง โรงเตาหรือว่าต่อเติมสิ่งต่างๆ บริเวณโรงเตาที่ผมสร้างนี้ผมจะได้มาจากไม้ฟืนที่เก็บมา และจะมาคัดแยกประเภทแบบนี้ ถ้าไม้เราสังเกตดูว่าแข็งแรงและไม่มีแมลงกัดแทะเราก็สามารถเก็บไว้เพื่อจะสร้างสิ่งต่างๆโดยเราไม่ต้องซื้อเลย ส่วนไม้ประเภทที่สองซึ่งเป็นไม้ชั้นดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม้ที่ผสมผสานมา เป็นแบบนี้ เราเล็งเห็นว่ามันสั้นหรือว่ามันใช้งานไม่ได้อย่างอื่น เราสามารถนำไปเผาถ่านเป็นถ่านได้ เราก็เลือกดูว่าไม้ชนิดไหนที่ว่ามีเนื้อดีอยู่ ที่สามารถเผาเป็นถ่านได้ดี แกร่งเราก็นำไปเผาถ่าน และไม้อีกประเภทหนึ่งที่ เราเก็บมาได้ ก็คือไม้ที่ผุพังแล้วและก็เบา สามารถลุกเป็นเชื้อเพลิงได้ดี ไม้ชนิดนี้ผมก็จะใช้ในการจุดเตาข้างล่างเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป ไม้ที่เก็บมานั้นจะเป็นทรัพยากรที่ดีเลิศและมีประโยชน์มากผมจะคัดแยกไม้แบบนี้ ในส่วนการเผาถ่านนั้นผมจะใช้ไม้ที่ได้มา มาเผารวมกันกับไม้ประเภทแบบนี้อย่างเช่นไม้มะขามเป็นไม้หมาด ถ้าเรานำไม้มะขามหรือว่าไม้หมาดมาเผา ทั้งหมดชนิดเดียวกัน จะเป็นการเผายากมากและใช้เวลานาน แต่เมื่อเรานำไม้ที่เราหามาได้ มาผสมรวมกัน เราเรียกว่าการเผาไม้ลูกครึ่ง ก็จะทำให้เราเผาง่ายขึ้นอันนี้คือเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผมต้องไปหาไม้แบบนี้มาเผารวมกัน แต่เราต้องคัดสรรไม้ที่มาเผารวมว่าต้องเป็น ไม้เนื้อดี ไม้ประเภทดีเลิศนั้นผมจะเก็บไว้อีกที่หนึ่งเพื่อจะได้ใช้งานต่อไป จะเป็นประเภทพวกไม้วงกบ หรือว่าไม้หน้าสามต่างๆที่มีความสวยงามและแข็งแรงและยาวสามารถใช้งานได้ งานที่ผมทำก็คืองานโลงเตา จะเห็นได้ว่าเป็นไม้ที่ผมเก็บมาทั้งสิ้นไม่ใช้เงินซื้อเลยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราได้มา นี่คือโลงเตาผม ที่ผมสร้างขึ้นด้วยครับ และอีกส่วนหนึ่งไม้ที่ยังรอการ ตกแต่งต่อไป ครับ คลิปนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับทุกคน เพราะ การหาไม้เผาถ่านนั้นหายากมาก แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน แต่ในส่วนของพื้นที่ผมนั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้จะหาง่ายมาก เพราะไม้จำนวนมหาศาล และแหล่งพื้นที่นั้นแตกต่างกัน ส่วนของผมนั้นส่วนมากเขาจะไม่ได้ใช้อะไรเลย จะทิ้งขว้างไป ผมก็จะเก็บมาใช้ประโยชน์แบบนี้ ไม้ ถ้าอยู่ในสภาพที่ทิ้งขว้างจะไม่มีคุณค่าอะไรเลยแต่ถ้าเรานำมาสร้างสรรค์หรือว่านำมาทำก็สามารถสร้างประโยชน์ได้ บ้านเป็นหลังๆผมสามารถสร้างขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องซื้อไม้เลย จะสร้างขึ้นไปแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งไม้ถ้าถูกทิ้งขว้างหรือทอดทิ้งบนข้างถนนหรือว่า ข้างถังขยะ ถ้าเรานำมาแปรรูป ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีคุณค่าก็คือนำไปขายแปรรูปเป็นถ่าน ก็จะได้เป็นเงินกลับมา นี่คือส่วนหนึ่งแต่ถ้าไม้ทิ้งอยู่แบบนั้นก็จะผุพังไปและไม่มีคุณค่าอะไร ผมจึงขอแนะนำว่า ไม้ถ้าเราเล็งเห็นประโยชน์ เราก็สามารถสร้างคุณค่าให้เขาได้และสร้างคุณค่าให้เราได้ไม้จึงเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าและมีประโยชน์สำหรับผมมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมถ้าชมแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ